คนทำธุรกิจแล้วสวดมนต์นั่งสมาธิ ถือศีลห้าหรือคิดดีพูดดีทำดีเขาจึงประสบความสำเร็จได้สมปรารถนา อีกกลุ่มหนึ่งทำเหมือนกันเลยสวดมนต์นั่งสมาธิคิดดีพูดดีทำดีถือศีลห้า เขาไม่ได้สำเร็จทางโลก เพราะเขาไม่ได้ทำธุรกิจ แต่เขามีความสุข เขามีกินมีใช้พอเพียงอยู่ในสวนไร่นา อยู่แบบพอเพียงไม่เคยอดไม่เคยอยากไม่เคยโดน มรสุมอะไรไม่เคยโดน ดินน้ำลมไฟอะไรที่มันแบบมากระแทกแดกดันไม่ ท่านบอกว่า เพราะมนุษย์อยู่ในจุดที่ถูกกำหนดมาแล้ว เราถูกกำหนดให้เป็นนักธุรกิจ เราถูกกำหนดให้มายืนอยู่บนพื้นที่ของการขายออนไลน์เราถูกกำหนดให้มาทำหน้าที่ตรงนี้พอเราสวดมนต์นั่งสมาธิมันจึงเสริมในสิ่งที่จุดที่เราอยู่ เพราะฉะนั้นคุณเคยคิดไหมว่าเอ๊ะทำไมคนนั้นก็สวดมนต์นั่งสมาธิมากๆก็ไม่เห็นรวยเลย ทุกคนเคยคิดไหมครูเคยคิดครูไม่เคยโกหกใครนะคะ ครูเคยคิด ทำไมคนนี้เขาสวดมนต์นั่งสมาธิเขาไม่เห็นรวยเลยเขายังอยู่เหมือนเดิมเลย ทุกคนรู้ไหม เพราะเขาไม่ได้อยู่จุดที่ต้องรวย แต่เขามีกินมีใช้ไม่ขาดมือไม่เป็นหนี้ แบบเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ เขาสุขตรงนั้น เขาไม่ได้สุขตรงที่ต้องรวยทุกคนเข้าใจหรือยัง ธรรมะทำให้เราอะค่ะ แจ้ง แจ่มแจ้งธรรมะทำให้ครูเข้าใจ นี่แหละทำไมครูถึงชอบฟังธรรมะ มนุษย์ถูกกำหนดมาให้อยู่จุดแต่ละจุดไม่เท่ากัน แล้วการสวดมนต์นั่งสมาธิหรือการคิดดีพูดดีทำดีถือศีล จะเสริมในจุดที่เรายืนค่ะ เข้าใจไหมคะ ใช่ค่ะ มันจะเสริมจุดที่เรายืนทุกจุดเลย วันนี้ถ้าคุณเป็นข้าราชการสวดมนต์นั่งสมาธิคุณจะได้ตำแหน่งหน้าที่คุณจะได้ในสิ่งที่คนรักคนเมตตา หัวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่ อย่างเงี้ยหรือคุณทำงานประจำ คุณจะได้ตำแหน่งคุณจะแบบถูกหูถูกตาผู้หลักผู้ใหญ่คุณจะได้โบนัสเยอะคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ถูกคัดเลือกให้ไปตรงนั้นไปตรงนี้เพื่อหน้าที่การงานคุณสูงขึ้น หรือบางคนเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวอันนี้เรื่องจริงเลยนะทุกคน ขายก๋วยเตี๋ยวขายส้มตำทุกคนคะเขาก็จะขายดีขายหมดไวเขาขายเท่าเดิมนั่นแหละทุกคน แต่เขาจะขายหมดไวขึ้นเขาจะเหนื่อยน้อยลงเขาจะมีคนมาช่วยมีลูกค้ามากินมีคนมาช่วยในการแบบช่วยขายช่วยเก็บมีลูกจ้างดีมีอะไรแบบเนี้ย เข้าใจหรือยังคะ นี่แหละค่ะ เรา ถึงต้อง มาสวดมนต์นั่งสมาธิ ถือศีลศีลก็เคร่งบ้างไม่เคร่งบ้างก็เอาที่เราสบายๆ คิดดีพูดดีทำดีแล้วในทุกจุดที่เรายืนค่ะทุกคน เขาจะเสริมจุดที่เรายืนเข้าใจหรือยัง ในจุดของใครที่ต้องรวยยังไงก็ต้องรวย ในจุดของใครที่ชอบความพอเพียงเขาจะพอเพียงทุกคนเขาจะแบบว่าโอ้ยเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บอยู่แบบนั้นน่ะแต่ไม่รวยเข้าใจนะ เพราะในจุดแต่ละจุดของคนไม่เหมือนกันนี่คือธรรมะค่ะทุกคนที่มาสอนเรา ที่มาสอนครูด้วย บางครั้งเราก็มองเหมือนกันนะว่าเรามีเยอะแล้วนะเยอะมากด้วยแล้วทำไมเราต้องหาอีกทำไมเราต้องนู่นนี่นี่มันก็มีแหละทุกคนเราเป็นมนุษย์แต่พอพระมาเทศให้ฟัง จุดของคนไม่เท่ากัน เราไม่ได้อยู่ในจุดของความพอเพียงนะทุกคนแต่เราอยู่ในจุดของการที่จะต้องหาไปเรื่อยๆเพื่อช่วยเหลือผู้คนเพื่อให้เราอะค่ะได้ช่วยเหลือพ่อแม่ครอบครัวลูกผู้คนอีกมากมายก่ายกองนี่คือหน้าที่ เห็นไหมคะหรือบางคนที่เขามีสวน ทำไร่ทำสวนเขาก็เนี่ยค่ะไม่เป็นหนี้ได้กินได้ใช้ได้อยู่ได้เพิ่มพูนได้มีเงินเก็บแต่ไม่ถึงขั้นต้องรวยแบบสิบล้านร้อยล้านเหมือนพวกเราอย่างเงี้ยค่ะเข้าใจนะคะนี่เข้าใจโมเมนต์แล้วเนาะ ครูเข้าใจแจ่มแจ้งเลยทุกคนต้องขอบคุณธรรมะต้องขออนุโมทนาสาธุกับธรรมะทุกทุกบทสอนทุกการเทศของครูบาอาจารย์ของพระเกของพระทุกองค์นะคะที่ทำให้เรามีวันนี้เนาะที่ทำให้เราขัดเกลา